เอาละฮะ ตอนนี้เลยมาอยู่ใน Sprunki Horror Phase 5มันเหมือนเดิม <laughs> แต่ที่รู้คือเขาบอกว่ามันโห มันน่ากลัวมากขึ้นนะ โอเค เดี๋ยวมาดูตัวแรกฮะ เป็นไง โอ้ โอ้ย เป็นอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> ว้าว มั่วอยู่นะ เป็นอย่างนี้ เอาโอเค ต่อไป เลดดี้ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว ไม้แขวน ไม้แขวน <laughs> มีหนามอยู่บนหัวด้วย อุ้ย เดี๋ยวก่อน ไม้แขวนเป็นไงอะ ต่อไป ไอ้เจ้า โอ้โห โอ้โห ต่อไป ไอ้เจ้าหุ่นยนต์ อ้าว เป็นไง โอ้ยโอ้ย เขาบอกว่า ไอเอาเดด เดดอะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อน ไอ you had L dead โอ้ยโอ้ย อ่านไม่รู้เรื่อง อ่านไม่รู้เรื่อง ต่อไป ไอ้นี่ โอ้โห อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าว เป็นอย่างนี้เลย อ้าว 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 ทำไมเป็นอย่างเงี้ย อ้าว แมวเท้าเป็นอะไรอ่ะ อ้าว ทำไมเป็นอย่างเงี้ย โห ต่อไป ไอ้บราวน์ อ้าว โอ้โห เดี๋ยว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  มันมั่วกว่าเดิมแล้วเนี่ย เดี๋ยวก่อน โอเค ต่อไป อ้าวทำไมเป็นอย่างเงี้ย แค่เนี้ย เฮ้ย เดี๋ยวคุณนะ โอ้ เดี๋ยวก่อน อ้าว หัวหลุดด้วย อ้าว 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 หัวหลุด หัวหลุด มีหัวหลุด มีหัวหลุด ต่อไป อ้าว ทำไมอีกเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน อันนี้มันมั่วกว่าเดิมแล้วเนี่ย มันไม่น่ากลัว มันมั่ว ต่อไป อ้าว เดี๋ยว อะไรเนี่ย นี่ว่าอะไรเนี่ย ปัญญาอ่อนนะชัด ต่อไป อ้าว ว่าที่ปัญญาอ่อน คิดอะไรเนี่ย ต่อไป อ้าวทำไมมีตรง เฮ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้มันมีตัวหลุดออกมาด้วย เฮ้ยมันมีตัวหลุดมีตัวหลุด เดี๋ยวนะ ตัวหลุด อ้าวอ้ว โอ้โห ต่อไป เกมนี้ห้ามเล่นตอนตี 3โอเค ต่อไปน่าจะเป็นไซมอน โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปากหลุดเฮ้ยปากหลุด ปากหลุด เฮ้ยนี่มันเกมอะไรเนี่ย โอ้ เกมอะไรเนี่ย ดูดิ เขาทำอะไรเนี่ย ทำเกมมันจะพังอยู่แล้วเนี่ย มันไม่ horror แล้วเนี่ยเกมมันจะพังอยู่แล้วเนี่ย โอ้โห อ้าว อ้าวกลายเป็นเสียงหัวใจแทน ทำไมเสียงหัวใจเป็นอย่างนั้นอะเอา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  เอาเป็นไรเอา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  ต่อไป อันนี้เมื่อก่อนมันโคตรฮาเลยนะ แต่ เฮ้ย นั่น เฮ้ย เสียงฟังไม่รู้เรื่อง เพลงยังปัญญาอ่อนเหมือนเดิม โอ้โหเอาปากหลุด เฮ้ย ปากหลุด เสียง โอเค ต่อไป โอ้โห เฮ้ย น่ากลัวอยู่นะ คอหลุด โอ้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 ยไม่เอา กลัว เว้ย ต่อไป อ้าวทำไมเป็นอย่างเงี้ย ใครมาราดใยมายองเนสใส่ ไอ้เนี่ย ใครมาราดไอ้มายองเนส โอเค ต่อไปหมวก เหมือนเดิมเลย ต่อไปรวมเพลง อันนี้ไม่เอา โอ้ เพลงอะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรก็ไม่รู้ เกมมันจะพังอยู่แล้วเนี่ย ใครทำเนี่ย เกมมันพังไปแล้วเนี่ย เกมมันจะพังอยู่แล้วอ่ะเมื่อกี้ เนี่ย ส่วนไอ้ไซมอนเนี่ยพังสุดละ ดูดิ ดู ใครทำเนี่ย โอเค ไป